สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเกมการแข่งขันที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไปเมื่อวานนี้นะคะ ระหว่างทีม ไอ บี เค ของชมพู่พรพรรณเจอกับทีมของสองวิภาวีทีมฮุนได แล้วทำไมทีมของพรพรรณถึงชนะไปได้ สามต่อสอง เซต แล้วก็คะแนนเซตที่ชนะทำไมถึงห่างกันเหลือเกิน ซึ่งในตอนนี้จริงๆแล้วทีมฮุนไดเนี่ยแข็งแกร่งมากๆชนะมา เก้า เกมติดต่อกันแล้ว แล้วก็ครั้งล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทีม Pink Spider แล้วที่สำคัญทีมฮุนไดเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางนะคะ ในขณะที่ทีม ไอ บี เค ของชมพู่พรพรรณนี้อยู่ในอันดับที่สี่ของตาราง แต่ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหคุณผู้ชม เราก็ต้องไปดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วที่สำคัญพอไปดูคอมเมนต์อีกคุณผู้ชม เกมเมื่อวานนี้นะคะ มีแต่คำชื่นชมสำหรับทีม ไอ บี เค โดยเฉพาะตัวชมพู่พรพรรณแล้วก็อเบอร์คัมบี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนแรกเราก็จะมาพูดถึงโค้ชคิมโฮซอนก่อนเลยที่พูดถึงผู้เล่นของทีม ไอ บี เค ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นคำชมที่ดีมากๆให้กับผู้เล่นโดยแกบอกผู้เล่นว่า คุณสามารถจะชนะได้ไม่ว่าคู่ต่อสู้ของคุณจะเป็นใครถ้าคุณมีความตั้งใจ และที่สำคัญวันนี้แกก็ยอมรับนะคะว่าเจอกับทีมฮุนไดเนี่ยเป็นเกมที่ยากมากๆ เพราะว่าทีมฮุนไดถือได้ว่าเป็นทีมที่แกร่งแล้วก็อยู่ในอันดับหนึ่งของตาราง แล้วก็ชนะ เก้า ครั้งติดต่อกันแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะจะบอกได้เลยว่าวันนี้ชมชมพู่พรพรรณอีกแล้วค่ะ โดยบอกว่าชมพู่พรพรรณเนี่ยเป็นตัวเซตที่ดีที่สุดในลีกเกาหลีแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย โดยที่แกบอกว่าชมพู่พรพรรณมีการจัดการหรือว่ามีการเล่นในเกมที่ฉลาด แล้วก็มีทักษะมากๆ โดยเฉพาะเกมวันนี้ที่เจอกับทีมฮุนได ต้องบอกได้เลยว่าลีลาในการเซตวันนี้เขย่าทางฮุนไดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้ชมพู่พรพรรณจ่ายบอลได้รวดเร็วและก็แม่นยำ จนทางทีมฮุนไดไม่สามารถที่สกัดกั้นหรือว่าจับทางการโจมตีของ ไอ บี เค ได้เลย โดยโค้ชคิมโฮซอนแกก็บอกว่าต้องขอบคุณการทำงานการเซตอย่างชาญฉลาดของชมพู่พรพรรณที่ทำให้กองหน้าอย่างอเบอร์คัมบี้พยงซือจูแล้วก็วางมินยองทำคะแนนได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญโค้ชคิมโฮซอนแกบอกว่านอกจากความสมดุลในการบุกแล้วก็การป้องกันที่สมบูรณ์แบบแล้ว ทางผู้เล่นของ ไอ บี เค ที่เจอกับฮุนไดเนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นถึงสมาธิที่แข็งแกร่งในตอนท้ายเกม ที่ทาง ไอ บี เค ถือว่าตกอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะว่าจากเซตที่หนึ่ง เซตที่สองที่ชนะ แต่ว่ามาแพ้ในเซตที่สาม และก็เซตที่สี่ ซึ่งทาง ไอ บี เค ก็ไม่ได้เสียสมาธิหรือว่าเสียความมั่นใจในเซตที่ห้า อย่างที่เคยเป็นเมื่อตอนเจอกับ Pink Spider แต่กลับกลายเป็นว่าในครั้งนี้ที่เจอกับทีมฮุนได ทีม ไอ บี เค กลับทำได้ดีมีสมาธิ และก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อห้า ซึ่งถือว่าเป็นการชนะด้วยแต้มที่ขาดลอยก็ว่าได้ หลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันลงไปแล้วทางโค้ชคังซองยองโค้ชของฮุนไดก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทีม ไอ บี เค มีการเปลี่ยนแปลงไปมากเมื่อเปรียบเทียบกับรอบแรกแล้วก็รอบที่สองที่ผ่านมา เนื่องจากทางทีม ไอ บี เค มีโครงสร้างที่ดีแล้วก็มีตัวผู้เซตที่มีการกระจายบอลได้ดี แล้วก็มีความแม่นยำ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าทีม ไอ บี เค ตอนนี้ก็ได้บรรลุจุดเปลี่ยนที่น่าพอใจแล้วก็เพิ่มความคาดหวังในช่วงฤดูกาลที่เหลือสำหรับโค้ชคิมโฮซอนเองแกก็ยิ้มรับแล้วก็กล่าวว่าผู้เล่นจะพัฒนาขึ้นในอนาคต แล้วก็จะมีความแข็งแกร่งไม่แพ้ง่ายรวมทั้งผู้เล่นก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นด้วย อันนี้โค้ชคิมโฮซอนเขากล่าวไว้นะคะ ส่วนทางด้านคนเกาหลีซึ่งถือว่าเป็นแฟนคลับก็ว่าได้นะคะ ที่คอมเมนต์มานี้ถือว่าเป็นภาพบวกโดยเฉพาะกับชมพู่พรพรรณซึ่งเขาชื่นชมมากๆว่าเธอเซตได้ดีแล้วก็เล่นได้อย่างฉลาดมากๆ โดยมีการหลอกล่อแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้งง จนทำให้ไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีแล้วก็ทำให้ ไอ บี เค เป็นฝ่ายที่ทำคะแนนไป เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดท้ายกันด้วยการเซตสวยๆ แล้วก็การทำแต้มของ ไอ บี เค กันค่ะ
주고받는 플레이. 어택 커버 황민경. 또 갔어요 표성주. 모마.
수비 좋죠.
들어올리는 수비. 아베크롬비 백업.
지금 현재 한 육십 퍼센트가 훨씬 더 넘어가고 있고요. 지금 육십사 퍼센트의 성공률을 보여주고 있는데 아직 일 세트가 끝나.
신영경이 리시브했습니다.
오른쪽 이동.
수비 연결됐고요.
아, 이 단 연결 잘 됐어요. 폼폰의 선택. 오른쪽 다시 갔어요. 황민경 들어갑니다. 삼박자가 맞아 떨어집니다. 잘 집어넣습니다.
네.
시간차 코트 안으로 떨어집니다.
자, 김현정 선수.
이십이 대 십육. 표성주 버텼습니다. 공격까지
네.
터치아웃.
자, 폼
이다현의 서브. 왼쪽
아, 네.
다시 밀어넣기. 보는 김다인 우회전으로 날아갑니다. 표성주 짧게 끌어갑니다.
네. 그러니까 이게 사이가
네.
공격수들은 손목만 빠르게 가져가도 충분히 득점이 난단 말이에요. 자, 그리고
김현정 흔들리는 리시브. 모마가 왼쪽에 있습니다. 두 팔을 펼쳤고 다시 한번 표성주 쳐냅니다.
밀어주기 유용하죠. 그러니까 지금 정지은 선수는 위치 선정은 너무 좋았어요. 아까 김지영 선수보다는 조금 더 오른쪽으로 갔잖아요.
표현을 했습니다. 언더핸드 토스. 표성주 오픈 스파이크. 회전이 많이 걸려 있습니다.
조심해야 돼요. 조심해야 돼요.
아슬아슬 오른쪽 바닥을 때립니다.
쪽에 경고가 주어졌습니다.
오른쪽 대각선 폼폼 만들어줍니다. 표성주 손이 닿질 않습니다.
조금 더 분발을 해줘야 합니다.
직전 경기 활약을 펼쳤던 김사랑 선수까지 들어왔습니다. 들어올리는 수비. 나연수 다시 공격 가능합니다. 뒤쪽이에요. 연타. 중앙 속공 김현정 공격 자세를 접습니다.
네.
중앙에서 시간차 황민 이십 대 십사.
네.
내려 꽂는 서브. 오른쪽 백어택
수비됐고.
일단 높게 띄웠습니다. 공격 출발. 김현정 못을 박습니다.
아, 네.
함께 디그 성공. 황민경 올려서 갑니다.
너무 길어요.
정지은
네.
아예 빗맞았고요. 아베크롬비 하이볼 대각선 득점.
자, 오늘 현대건설은 이렇게 안 될 수도 있을까 싶을 정도로 경기가 좀 잘 안 풀리는 모습이고, 기업은행 같은 경우는 오늘
예, 긴 서브 백시로 막힐 뻔했습니다. 황민경 오픈
네.
뚫어냅니다. 킥 오픈.
자, 수비됐고 연결하기 어렵죠.
아이비케이의 찬스볼 왼쪽으로 총
네.
김정아의 서브. 동선이 겹쳤습니다.
리시브도 좀 많이 흔들리죠.
어렵게 세트를 끝낼 준비. 중앙으로
자, 위파이 어려워요.
멀리! 이 단 열 개 중앙 쪽.
좀 낮았어요.
이남 패스 페인팅 읽고 있어요. 이 대 일. 언더토스. 오른쪽 모마 스파이크. 아베크롬비 밀어넣기.
네.
오른쪽 대각선. 퀵오프.
네. 자, 페인트로 지금 재미를 보고 있습니다.
어, 이번 오 세트. 네.
지금 때려가지고는 제, 어, 득점이 안 나잖아요.
이제 앞 표승주. 펌핑 거쳐. 오른쪽 아베크롬비.
네.
다시 안쪽.
제가 봤을 때는 이제 뽐뿌 선수가 표승주 선수를 못 줄 거예요. <laughs> 네. 그렇기 때문에 이제 아베크롬비 선수가 강한 책임감을 가져야 됩니다. 같고요.
자기 진영. 오른쪽
자, 수비 좋아요.
플라잉 디그.
자, 찬스볼이죠.
자, 그냥 넘겼습니다. 수신호를 보냈고 약속된 플레이로 갑니다.
아, 네터치. 현대건설 쪽에서 서브가 좋아요.
흔들리는 리시브. 몸으로 버텼고
준비됐고 잘 봤죠.
공중에서 속임 동작. 김주향 올려줍니다.
네.
백어택 밀어넣기 득점.
자, 답은 정해져 있습니다.
예,
자, 오 세트는 아베크롬비 선수잖아요.
그렇죠.
자, 이거를 근데 지금 오 세트 들어와서 막지 못하고 있는 현대건설이고요.
아, 지금은 기업은행의 매치 포인트. 들어올리는 수비. 중앙에서 날아올랐어요.
야,
경기 종료. 세트 스코어 삼 대 이. 선두 현대건설의 십
승 일 패씩 나눠 갖게 되는 거.
드리면서 중계방송 모두 마무리하겠습니다. 한유미 해설위원, 저는 캐스터 이동근이었습니다. 여러분 고맙습니다.